เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาชาวด้อมได้ยิ้มฟินกันอีกแล้วค่ะสำหรับโมเมนต์ที่รอคอยของสองหนุ่มสุดฮอตแจมรชตะและฟิล์มธนภัทร
หลังจากที่ก่อนหน้านี้แจมก็ได้ลง IG Story โมเมนต์คู่กับพี่ฟิล์ม ล่าสุดกัปตันแจมก็เสิร์ฟความฟินอย่างต่อเนื่องฟื้นคืนชีพด้อมหมายักษ์กับแมวน้อยอีกครั้ง โดยการลงภาพคู่กับพี่ฟิล์ม พร้อมแคปชั่นว่าแน่นไหมล่ะ งานนี้พี่ฟิล์มก็ตอบกลับว่า แน่นพุงไปหมดแล้ว นี่แหละค่ะโมเมนต์ที่รอคอย ร่างทองของทั้งคู่ก็ทำเอาแฟนๆ ตุยกันยกด้อมเคมีคู่นี้เขาดีไม่มีตกแค่ยืนคู่กัน ก็ทำเอาสะเทือนกันทั้งไทม์ไลน์โซเชียลแล้ว เห็นภาพคู่กันแบบนี้ก็ต้องรอติดตามเลยค่ะ ว่าแจมฟิล์มจะมีโปรเจกต์อะไรคู่กันอีกไหมอวยยศความเคมีฟ้าประทานของทั้งคู่ ดีงามไม่ไหวขนาดนี้ ซีรีส์เรื่องต่อไปต้องมาแล้วล่ะค่ะ จริงไหมคะท่านผู้ชม ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ